ครับ วันนี้ก็มาบ้าน ตากับยายนะครับ มาดูการเลี้ยงตั๊กแตน น่าจะเป็นไอ้ตั๊กแตนปลาทังก้าหรือเปล่าอย่างที่เขาชอบเลี้ยงกัน เลี้ยงขาย นี่น่าจะตัวยังไม่ใหญ่เท่าไหร่ อันนี้บอกไอ้ตั๊กแตนปลาทังก้า ปลาทังก้าปลาทังก้าที่เขาอ่อน
ไม่แน่ใจ
ใช่ไหม เออโอ้มันกินไอ้ หญ้ากินหญ้าเนาะกินพืชอะไรพวกเนี้ย ไม่รู้ว่าใช้เวลาเลี้ยงในใช้เวลาเลี้ยงกี่วัน ก็น่าจะหลายเกือบเกือบหลายเดือนอยู่มั้งเนาะกว่าจะโตเนาะ แล้วเขาจับจับทางไหน
ไม่รู้
นี่เป็น เป็นคอกเป็นกระท่อมเลี้ยงเล็กๆเนี่ยให้แต่มีแบบ ผ้าคลุม ดู อันนั้นไม่มี
อ๋อว่าไงเนาะไง
ฮะ ที่ไหน โอ้มีมีคอกนี้ด้วยนี่มาดูคอกนี้ครับ ตัวนี้ก็น่าจะเท่ากัน
เอออันนี้ใหญ่กว่าปะ
ตัวนี้ใหญ่กว่าหน่อย โอ้
เยอะ
เยอะอยู่นะ นี่โอ้นี่เขามีมีซิปซิปรูด เราเอาหญ้าเอาอะไรไปใส่ ให้ดูข้างในเปิดเยอะไม่ได้ เดี๋ยว เดี๋ยวมันจะหนีออกดูครับโอ้โหเยอะมาก ดู น่าจะตั๊กแตนปลาทังก้านี่แหละตามที่เคยได้ยินว่า เลี้ยงง่ายโตไวแล้วก็กิโลหนึ่งก็แพงอยู่เหมือนกันนะ ใครสนใจอาชีพนี้ก็ลองดูนะครับ เลี้ยงตั๊กแตน โอเคครับ